เป็นหน่วยแล้วบ่ยายหวาทุเรียนต้นนี้
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว ได้กินแล้ว
ติ
เออ
ดกอยู่บ่ปีนี้
ก็บ่ทันดกปานใด บักทุเรียนใหม่
ติ ได้จักหน่วย
ได้ 10 หน่วย
10 หน่วย โอ้ ต้นนี้ได้ 10 หน่วยน่ะ
เออ
ปาดโธ่
เป็น 2 ปีแล้ว
ติ ปาด บักทุเรียนยายหวาครับ เป็น 2 ปีแล้ว
เป็น 2 ปีแล้ว
ติ
ปีนี้ได้กินแล้ว ปีกายก็ได้กินอยู่
ได้ 10 หน่วย เป็น 10 หน่วยติปีนี้
เออ ได้ 10 หน่วย
หน่วยใหญ่บ่
หน่วยใหญ่อยู่ หน่วยละ 2 โล 3 โล
โอ้ หน่วยใหญ่จ้ะคั่น
เออ หน่วยละ 2 โล 3 โลอยู่
ติ สิได้ 10 หน่วย
เออ ปีนี้ได้ 10 หน่วย ปีกายได้ห้าหน่วย หกหน่วย
โอ้ เป็นจับแต่ปีกายนี่บ่
เออ
ปีกายได้ห้าหกหน่วย
เออ
ปีนี้
ปีนี้ได้ 10 หน่วย
ปีนี้ได้ 10 หน่วย
เออ
ปาดโธ่ หวานบ่ทันได้เอา หวานบ่ทันได้
มันเป็นเพราะแห้งแล้ว
ติ
เก็บกินสุกหมดแล้ว
ติ
กินสุกกินเก็บหมดแล้ว
พุ้นน่ะ บักถั่วพูก็ดี นำสายฮั้ว
เออ บักถั่วพูสิเก็บซุมื้อซุมื้อ หลาย บักถั่วพูก็ได้ เก็บซุมื้อ บักถั่วพูก็เก็บซุมื้อพุ้น เออ บ่อยากในฮั้วในสวนนี่ มีเบิดซุแนว หลาย
ต้นนี้เป็นหน่วยไปนี่ทางหลังนี่
บ่ มันหัวก็เป็นต้นเดียว
โอ้ เขาก็เป็นต้นเดียว
เออ เป็นมา 2 ปีแล้วต้นนั้น เป็น 2 ปีแล้วต้นนั้นน่ะ
ช่วงมันเป็นดอกดกบ่ มันเป็นดอกดกอยู่บ่
ดกเป็นงอนคือดอกบักงิ้วแล้ว
ติ
เออ
แต่ว่าหังบ่เอาบ่ ปิด
ก็เอาแต่
เอาแค่ 10 หน่วยเท่านั้นบ่
ให้เอาหลาย เพราะว่าต้นมันบ่ทันได้แข็งแรง ต้นมันบ่ทันแข็งแรง เอาส่ำนั่นล่ะ ต้นนั้นเป็น 2 ปีแล้ว
เป็น 2 ปีแล้ว
เป็น 2 ปีแล้ว ต้นนั้นก็ได้ ปีกายได้สี่ห้าหน่วย ปีนี้ได้หลาย เพราะว่าบ่เอาออกอยู่ บ่เอาออกเบิด
ปีกายได้สี่ห้าหน่วย ปีนี้ได้ 10 หน่วย
ห้าหน่วย
หมอนทองบ่ หมอนทองบ่
หมอนทองเขาเดียว
ติ
หมอนทอง หมอนทอง ส่ำนั่นล่ะ ส่ำแฮงมันนั่นล่ะ ตัวผู้ก็บ่อึด ก็เก็บจังซี่ล่ะ มื้อใดผักขาผักนี่ก็บ่อึด ในสวนในสวน
มีแต่แนวอยู่แนวกินเด้อครับ สวนไร่นาสวนผสมของยายหวา
ผสมประสาน
กับลูกชายเพิ่น
ลูกชายบ่มีหยัง บ่มียา บ่มีสารพิษหยัง ปลูกกินธรรมชาติ
ปลอดสารเคมี
เออ ปลอดสารเคมี มีเบิด ผักตอกผักไส้ ข่าตะไคร้ก็ตัดอยู่สวนพุ้น เบิดเต็มทุ่งนาอยู่พุ้น มีเบิดซุอย่าง บ่ได้ขาดจักแนวอยู่นี่
กล้วยเพิ่นก็เป็นยายเต็มพุ้นล่ะครับ ทางใต้พุ้น หนองปลาเลี้ยงปลา
ปลาก็เต็มหนอง
ปลาก็เต็มหนอง
บ่ได้อึดได้
ตะไคร้ก็บ่อึด
อยากปลาก็ลงไปตกเอา
มีหยังแน่ก็
มีกล้วย มีหมากถั่ว
อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดครับ อายุประมาณ 2 ปีครับ
อีกจักปีจั่งสิได้กินหน่วยสร้างใหม่
บ่ 3-4 ปีเห็นบ่ครับ ยังสิได้กินหน่วย
อ๋อ อายุประมาณ 3-4 ปีก็ได้กินหน่วยเนาะ
ครับผม
แม่นหมดว่าคันแทนี่
ครับ ซึ่งบักเขียบ บักน้อยนา อะโวคาโด ข่าแดง ต้นยางนามีครับอยู่หั่น
อินทผลัมก็มี
อินทผลัมก็มีครับอยู่หั่น
มีแต่แนวอยู่แนวกินตอนนี้คันแทนี่
ครับ มันจะแนวอยู่แนวกิน ครับ ฝั่งทางซ้ายมือเฮานี่ก็แม่นต้นดอกกระเจียว ต้นมะขามเทศ บ้านเฮาก็มะขามเลียนล่ะครับ ต้นแคบบ้านเฮานี่แหละครับ ต้นละมุดน้อยก็มีครับ อยู่หั่นเป็นดอกแล้ว
น้อยแต่ต้น แต่ว่าเป็นดอกแล้ว เป็นหน่วยแล้ว
ครับ น้อยแต่ต้นแต่ว่าเป็นดอกแล้วครับ
อันนั้นแม่นหยัง น้ำบักพร้าวน้ำหอมบ่
ครับผม พร้าวน้ำหอมครับอยู่หั่น
พร้าวน้ำหอมก็เป็นหน่วยแล้วเด้อครับ
ครับ ใส่ช่อแล้วครับอยู่หั่น
พู้น ฟากกกมะขามแปรไปทางพุ้นแม่นหยังน่ะ
อินทผลัมครับนั่น อ๋อ กับดอกกระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง
ดอกกระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้งบ่
ครับ
คือชื่อม่วนแต่ว่า ดอก มีแต่ของอยู่ของกินครับ เต็มสวนน่ะโลด ปลูกไปหมด
ย่างไปคันแท้เด้ ก็มีแต่แนวอยู่แนวกินครับ
อีหยังคันบ้อนบวบๆ อยู่ในงานหน้างานนี่
โอ้ย มันแข่บ่พี่น้องเอฟซี
บ้อนซุมื้อซุมื้อ มื้อวานนี่ก็อยู่นี่หมดมื้อ อันนี้ก็คือข้าวของยายหวาเด้อครับ งามบ่พี่น้อง ข้าวหยอดเพิ่นปีนี้ หญ้าก็บ่มี
บัวก็บ่อึด กล้วยก็บ่อึด อันนี้บักทุเรียนน้อย ทุเรียนน้อยเขาก็เอามาลงใหม่นี่ได้ปีเดียว
เขาก็ลง เขาก็ปลูก
อันนี้เขาก็ลงนี่ทางนี่ทางใต้นี่ พุ่นผักเกษตรน้ำน้ำร่องเต็ม บ่มีสารพิษหยัง ผักเกษตรหมู่นั้นบ่อยากแนวกิน มีแต่แนวกิน
อันนี้ผักเกษตรน้ำเด้อครับ ผักเกษตรน้ำเพิ่นปล่อยนำร่องน้ำเพิ่น
สารพิษบ่มีหยัง ลงเก็บแนวกินซุมื้อซุมื้อ ไปร้านอาหารให้ลูกสาวก็ไป บ่ได้ไปซื้อเขา สำบายแท้
ร้านนี้หยังล่ะ ร้านอาหารชื่อว่าร้านนี้หยัง
เรือนไทยลิซ่า
เรือนไทยลิซ่า
เออ
อยู่แถวใด
พู้นละ ออกไปทางบ้านเหล่าพู้นละ
ทางออกกาฬสินธุ์พุ้น
เออ รอปั๊มน้ำมันพู้นละ
ทางออกตรงเยื้องกันครับ
เอาของในสวนเบิด บักนาวแม่ก็เก็บให้ ข่าแม่ก็ก้นให้ เก็บในฮั้วในสวน บักถั่วพูแม่นเบิด
เอาของสวนไปไว้
ของสวนไปเบิด
เฮ็ดไว้
สารพิษหยังพุ้น ดอกบัวก็ขาวออกลากอยู่พุ้น วันพระไปเก็บไปไหว้พุ้นน่ะ ในร่องในสวนมีแต่แนวกินเบิด แล้วบ่มีน้ำผู้อื่นให้ลงมาเลย ปั้นคันแทใหญ่อัดไว้เลย มีแต่น้ำเจ้าของ มีแต่หังเจ้าของ มีแต่น้ำฝน
ปล่อยปลาบ่นี่ นี่
ปลาก็มีคือกัน
ที่ปล่อยปลาหยัง ปลาคือปล่อยปลาธรรมชาติ
ปลาค่อ ปลาธรรม นี่ล่ะ เอามาปล่อยอยู่ ปลาเข็งปลาค่อ
เป็นปลาธรรมชาติเนาะ
เออ เป็นปลาธรรมชาติเฮานี่ล่ะ ปล่อยก็มี ตกนั่นมาก็มากิน มาอยาก บ่ได้อึด อยู่ในบ่อมันจึงมีแต่ปลานิล ปลาตะเพียน ตะเพียนเงิน ตะเพียนทอง เต็มอยู่
จักไร่ที่นายายหวานี่
ที่ไร่เบิดนี่ 6 ไร่กว่า
6 ไร่กว่า
ของเฮ็ดข้าว สวนบักทุเรียนนี่ 2 ไร่กว่า สวนส้ม สวนทุเรียน สวนกล้วย
ทุเรียนประมาณจักต้น จำได้บ่นี่
โอ้ย สิว่าหลายอยู่บ่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย จำบ่ได้นี่
มันหลายครับ ทุเรียนลูกชายเพิ่นปลูกยายไปเต็มพุ้นครับ
มันแถวละแปดเก้าต้น
อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับนี่ ปลูก อันนี้แปลงนี้ปลูกได้จักปีแล้ว
อันนี้ซุมต้นน้อยเขาก็ลงปีนี้ แต่ซุมต้นในข้างนั้นนั่น 2 ปีแล้ว
เจ้
ข้างใต้ กล้วยพระราชินีเฮานี่
โอ้ อันนี้เป็นกล้วยพระราชินี
เออ ของพระราชินีโครงการเพิ่นเอามาปลูก
กล้วยน้ำว้า
เออ เป็นกล้วยน้ำว้าอยู่ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ของพระราชินีเฮา ของอีแม่เฮา อันหมู่นั้นจังกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา
เออ อันนี้กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา กล้วยหอมก็ปลูกผสมผสานกันเต็มอยู่นี่เบิดละ บ่ได้อึดดอกแนวอยู่แนวกิน มีเบิด กล้วยอ้อยซอยปี ปีก็ตัดอยู่ในสวน ค่ำมาแลงมาก็มายืนชมผักชมมีในฮั้วในสวนนี่ของนี่ล่ะ พอปลูกไว้ซุสิ่งซุอย่างแล้ว
ลูกสาวเฮ็ดหยังแหน่ เขาธุรกิจหยังแหน่ เอาเว้าบอกเอฟซีก็ดู
สาวก็เฮ็ดเรือนไทยลิซ่า อาหารตามสั่งทุกอย่าง
โอ้ ร้านอาหาร
เออ ร้านอาหารตามสั่ง
ร้านอาหารเรือนไทยลิซ่าเด้อครับ ทางออกกาฬสินธุ์พุ้นละ เยื้องๆ กันกับทางปั๊ม ปตท. ทางออกกาฬสินธุ์พุ้นละครับ ร้านอาหารเรือนไทยลิซ่า ลูกสาวเพิ่น
สนใจกับพี่น้องป้องปายก็มาแวะมาซิมลองเบิ่ง
ครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างบ่อาหาร
เบิด มีเบิด ของไทยก็มี ของฝรั่งก็มีเบิดนั่นล่ะ
ลูกชายเด้อบัดนี้ ลูกชายเฮ็ดธุรกิจหยัง
นี่แหละ ลูกชายก็เฮ็ดอันขายหม้อแบตเตอรี่
เปิดร้านขาย เปิดร้าน ร้านแบตเตอรี่เด้อครับ ลูกชายเพิ่นนั่น
เออ ก็เฮ็ดสวนนี่อีก แม่นเบิดนี่กับแม่นี่เฮ็ดนำกัน เทิงเฮ็ดนาเทิงเฮ็ดสวน
ลูกชายเพิ่นเปิดร้านขายแบตเตอรี่
ขายหม้อแบตเตอรี่
ชื่อร้านว่าร้านต้นแบตเตอรี่เด้อครับ ทางออกอำเภอกุฉินารายณ์
นั่นล่ะ ต้นแบตเตอรี่
ต้นแบตเตอรี่ครับ แต่พี่น้องผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ใส่
มีปัญหา
ก็เข้ามาแวะเข้ามาปรึกษา มาถามเบิ่งรายละเอียดก็ได้ครับ พร้อมให้คำปรึกษา มีจำหน่ายพร้อมครับ บ่ว่าสิเป็นแบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่เก่า ประกอบติดตั้งให้พร้อมครับ
ทางร้านก็ยังมีแผงโซลาร์เซลล์พร้อมติดตั้ง ราคามิตรภาพเป็นกันเองครับพี่น้อง
ว่าถ้าเขามาแวะมาปรึกษา โอ้ย อันนั้นอันนี้
คันสิให้ไปบริการทางนอกก็ไปได้
บริการติดตั้งทางนอกพร้อม
หม้อแบตเตอรี่ รถมีปัญหาหยัง คันว่ามาบ่ได้ก็ให้เพิ่นเอาหม้อแบตไปให้ เพิ่นก็ไป
บริการฮอดถึงหม่องถึงบ่อน
ที่บ่ได้คิดค่าบริการจักบาทจักสลึง
แล้วแต่ลูกค้าโทรมาว่า โอ้ย รถฮ้างเด้อ อยู่หว่างหั้นหว่างนี่ โทรมาอันบ่
ว่าแต่ลูกค้าโทรมาว่ารถไปบ่ได้ช่าง จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ เอาหม้อมาติดให้ผมเด้อครับ
มาเบิ่งให้แหน่ติ
เออ มาเบิ่งให้แหน่ มาเช็คเบิ่งรถให้แหน่ เอาหม้อแบตมานำ หม้อแบตเตอรี่มานำก็ไป
ครับ นี่ก็คือร้านต้นแบตเตอรี่ ลูกชายหล่าของคุณยายหวาเด้อครับ เปิดร้านต้นแบตเตอรี่อยู่ทางออกอำเภอกุฉินารายณ์ อยู่อำเภอสมเด็จเฮานี่แหละครับ ทางออกอำเภอห้วยเผิ้ง อำเภอกุฉินารายณ์นี่แหละครับ บ่ไกลจากสี่แยกไฟแดงปานใดครับ
ถนนใหญ่เฮานี่ล่ะหม่องทางวนเวย์นี่
ครับ อันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาสวนผสมเพิ่นครับ นี่หลังจากปิดร้านแล้ว ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า แต่เช้าก็ออกมาละ
มานา
ออกมานามาสวนนะครับ ปลูกเต็มสวนนะโลด
เฮ็ดกกบอกกกไม้ไว้ล่ะ
แต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พุ้นล่ะ
แต่กี้ก็เฮ็ด
ไปล้าแล้ว ไปเมื่อยแล้วก็เลยขึ้นมาบ้านเฮาซะ
มาอยู่บ้าน
ขึ้นมาอยู่บ้านมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านนี่แหละครับ สำบายใจ นี่ก็คือบริเวณของไร่นาสวนผสมของยายหวากับลูกชายเด้อครับ ต้นกะร้านต้นแบตเตอรี่ นี่ครับ ที่ดินก็ประมาณ 6 ไร่กว่าๆ 7 ไร่เนี่ย เทิงๆ พุ้นก็สิเป็นหนองปลาเด้อครับ เป็นหนองปลา อันนี้ก็สิเป็นร่องน้ำ อันนี้ก็ปลาคือกันครับ อันนี้เป็นปลาธรรมชาติ เทิงๆ สิปล่อยปลาหยัง
ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานิลทอง มีเบิดนั่นล่ะ
เทิงๆ สิเป็นหนองปลาเด้อครับ ดูผมสิเอาภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
ตัวใหญ่
ครับ ปลานิลทอง ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลานิลธรรมดา มีเบิดนั่นล่ะ ยามอยากอะ มื้อใด มื้อนี้อยากกินนึ่งแด่ อยากกินเผา ก็ไปหย่อนเบ็ดลง เอามื้อละโต สองโต บ่เอามื้อละหลาย ส่ำนั่นล่ะ ไปกินของเจ้าของ ธรรมชาติเจ้าของ แต่ว่าจำเป็นบ่ได้ซื้อกินเลยล่ะ ของในฮั้วในสวนมันมีเบิด กล้วยอ้อยซอยปี ข่าตะไคร้ก็ตัดไปร้านอาหารให้ลูก มีเบิดซุอย่างอยู่นี่ ผักเกษตรน้ำก็อยู่ในร่อง เก็บไปให้ลูกให้เต้า
ร้านต้นแบตเตอรี่ตั้งอยู่หมู่ 5 ถนนสายสมเด็จกุฉินารายณ์ พี่น้องสนใจ เบอร์โทร 087 101 5992 087 101 5992
โทรติดต่อสอบถามได้เด้อครับ
โทรติดต่อสอบถามได้เด้อครับ
อันฝากได้เด้อค่ะ ร้านนั่นเรือนไทยลิซ่าเด้อค่ะเด้อ เรือนไทยลิซ่า อาหารตามสั่งได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แล้วก็ต้นแบตเตอรี่ค่ะ ต้นแบตเตอรี่ คันผู้ใดอยากใช้บริการก็โทรมาหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรเพิ่นก็อยู่หน้าร้านนั่นล่ะ บ่ว่าทางในบ่ว่าทางนอกเพิ่นบริการเบิด
บริการลูกค้าฮอดหม่องฮอดบ่อนแม่นบ่
นั่นล่ะ บริการฮอดหม่องฮอดบ่อน คันลูกค้าว่า มาบ่ได้แล้วครับ เอาหม้อแบตมาให้ผมแหน่ เพิ่นก็ไป ไปติดตั้งให้ เพิ่นก็บ่คิดค่าติดตั้งจักบาทจักสลึงดอก
บริการให้ฟรี
บริการฟรี
มีแบตเตอรี่เก่า แบตเตอรี่ใหม่ไว้
แบตเตอรี่เก่า
คอยจำหน่ายไว้เด้อครับ
มาเปลี่ยนเทิร์นก็ได้
ทางร้านก็รับซื้อรับ ปรับเปลี่ยนให้เนาะ
เปลี่ยนให้เบิด ผู้นี้มีปัญหาว่า ผมบ่มีเงินหลาย เอาหม้อเก่ามาเปลี่ยนเทิร์นได้บ่ครับ ราคานั้นราคานี้ เพิ่นก็ให้เบิด
จั่งร้านเรือนไทยลิซ่าเด้อบัดนี้
เรือนไทยลิซ่าก็คือกัน คันมีลูกค้าโทรไปสั่งข้าวกล่องข้าวหยังมาส่งก็มาส่งเบิด มีซุสิ่งซุอย่าง
เป็นร้านอาหารเนี่ยครับ เรือนไทยลิซ่านะ
เบิด
เป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหาร อาหารตามสั่ง
ครับ
ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
คันมาบ่ได้ก็โทรสั่งแม่นบ่
คันมาบ่ได้ก็โทรสั่งแน่ค่ะ ว่าอยากได้ข้าวจักกล่องอิหยังกล่องสิก็โทรมาส่งร้านนั้นร้านนี้เด้อ
มีพนักงานบริการเนาะ
มีพนักงานบริการฮอดที่
อ๋อ ครับ ครับ
ละ
ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีของยายหวา ของร้านต้นแบตเตอรี่ ของร้านเรือนไทยลิซ่าครับ ร้านอาหาร จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเนี่ยก็แล้วกัน
พ่อแม่พี่น้องติดตามเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปอุดหนุนลูกอุดหนุนหลานไป
ครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ